สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆที่เข้ามาติดตามช่องผมนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมนะครับไวน์เนี่ยราคามันถึงแตกต่างแล้วก็เซนซิทีฟมากนะครับ บางขวดเนี่ยแพง บางขวดถูกนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับไวน์เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ไม่แพงนะครับ ก็คือเอ่อวัตถุดิบนะครับอาจจะ ไม่สามารถที่จะเก็บได้นานเนี่ยราคามันเลยถูกนะครับเอ่อเก็บนานเนี่ยไวน์มันอาจจะเสียนะครับเขาผลิตมาเพื่อที่จะให้ดื่มนะครับเลยนะครับคือพร้อมดื่มนะครับส่วนไวน์ที่มีราคาหน่อยเนี่ยจะต้องเป็นไวน์ที่คุณภาพดีนะครับทำมาเพื่อ เอ่อสามารถที่จะเก็บได้นานนะครับราคาก็จะสูงกว่าไวน์ปกตินะครับราคาเนี่ยมัน sensitive ก็ต่อเมื่อนะครับหนึ่งนะฮะถ้าพี่ๆสมมุตินะครับถ้าพี่ๆอยู่เมืองนอกนะครับที่มันเป็นในเรื่องของอากาศสภาพแวดล้อมที่ไม่ร้อนนะฮะเหมือนเมืองไทยนะครับ หรือพี่ๆอาจจะมีห้องแอร์ที่อากาศมันถ่ายเทเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะครับในเรื่องของการเก็บไวน์และส่งผลในเรื่องของราคานะครับเมืองนอกเนี่ยอากาศมันเย็นไวน์เนี่ยมันจะไม่เสียนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยพี่ๆก็รู้นะครับว่าอากาศมันร้อนนะครับถ้าใครนะฮะรู้พวกเอ่อเรื่องเหล้านะครับก็จะรู้ว่าถ้าเก็บไม่ดีเนี่ยแอลกอฮอล์มันก็จะระเหยนะครับหรือผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างแชมเปญนะผมสมมุติราคาแพงมากนะครับแต่พี่ๆเนี่ยแชมเปญมันอาจจะผลิตมาปี สองพันถูกไหมครับแต่อันเนี้ยมันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วถ้าพี่ๆเก็บที่เมืองไทยนะครับในสภาพอากาศที่อาจจะอบอ้าวนะครับร้อนเนี่ย ตัวเขาเรียกว่าฟองเนี่ยหรือก๊าซหรือแก๊สหรือคาร์บอนไดออกไซด์ในนั้นเนี่ยที่มันบรรจุอยู่ในน้ำน้ำแชมเปญต่างๆเนี่ย มันจะหายนะครับไปหมดนะถ้าเก็บไม่ดีแต่ถ้าเก็บดีอยู่ในแต้อ่าเขาเรียกว่า <laughs> อยู่ในตู้นะครับแช่ไวน์ตลอดเนี่ย ฟองมันไม่มีปัญหานะครับคุณภาพเนี่ยมันก็พัฒนาตามเวลานะครับนะแต่เมืองไทยก็อย่างที่รู้นะครับเก็บไม่ดีพอเราไปเจอเนี่ยนะครับอย่างบางทีผมจะไปซื้อลูกค้าหรือลูกค้ามาขายเราเนี่ย เราเห็นนะครับว่าไวน์เนี่ยมันมีน้ำไวน์นะครับออกมาเพราะว่ามันจะจุกนะครับมันจะ เอ่อเขาเรียกว่าปิดผนึกด้วยจุกคอกนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำไวน์มันจะซึม นะครับ เอ่อที่มันซึมเนี่ยเนื่องด้วยด้านในนะครับมันมีแรงดันนะครับจากความร้อนนะครับมันก็เลยดันจุกคอกเนี่ยน้ำไวน์มันก็เลยจะออกมานะครับดังนั้นเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของราคานะครับทำให้ ถ้าใครเป็นนักดื่มเนี่ยมันอาจจะทำให้ในเรื่องของรสชาติเนี่ยสูญเสียไปพอสมควรนะครับ นะครับเมืองไทยมันร้อนนะดังนั้นเนี่ยราคาไวน์เนี่ยถ้าเก็บไม่ดีราคาเขาเนี่ยก็จะยิ่ง ไม่ไม่ได้แบบสูงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะพอทราบนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลว่า ทำไมไวน์นะครับ เราต้องดูนะฮะละเอียดนะครับ รอบคอบนะครับ ถ้าตะกอนเยอะเกินไปน้ำขุ่นคักเนี่ย ก็ไม่น่าไว้ใจนะครับ ถ้าโดยปกติเนี่ยจะต้องน้ำใสๆนะครับ ตะกอนมีบ้างแต่อย่าเยอะเกินไปนะครับ เก็บในสภาพที่เรียกว่าอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บไว้ที่ตู้ไวน์แบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเก็บไม่ดีผมเห็นแล้วสภาพไวน์ภายนอกนะครับ ภายในนะน้ำไวน์มันไม่ดีเนี่ย เราก็ประเมินนะครับ ไปตามราคาที่พอจะเป็นไปได้นะครับ อยากให้พี่ๆนะครับเข้าใจในเรื่องของราคานะครับ ว่าเราดูยังไงนะครับ เราวิเคราะห์ยังไง เวลาเราจะนะครับซื้อจากลูกค้านะครับ โอเคนะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะเผื่อใครมีนะครับไวน์เก่าเหล้าเก่านะฮะสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะ ผมยินดีรับซื้อนะครับ มีแบบไหนนะส่งมาได้เลย มีทั้งราคาถูกราคาแพงนะครับ บางทีนะฮะไวน์ที่ราคาถูกเกินไป เก็บไม่ดีผมอาจจะไม่ได้ซื้อนะฮะก็ขออภัยนะครับ เราจะเลือกนะครับไวน์ที่ค่อนข้างดีนิดนึง แต่แบบไหนที่เรียกว่าดีเนี่ยนะครับ พี่ๆส่งมา เดี๋ยวผมจะดูเองนะครับเหล้าเก่าไวน์เก่านะ โทรหาผมได้เลยเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้านะครับแปด แปด แปดนะครับ เบอร์จำง่ายมาก ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ อยู่จังหวัดไหนนะฮะ add ไลน์เราได้เลยนะฮะ at sign mark M A R K หก หก ตัวนะครับ ติดต่อถ่ายรูปชัดๆมาได้เลยนะฮะ ถ้าราคาเป็นไปได้เนี่ย ผมรับเช่าถึงที่ทั่วประเทศไทยแน่นอนนะฮะ สะดวกสบายง่ายๆนะครับ เราจ่ายเงินสดให้ลูกค้านะครับ ให้เลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ใครมีเหล้าเก่าไวน์เก่า กระเพาะปลาเก่านะฮะโสมเกาหลีเก่า ส่งมาได้เลย ผมยินดีรับซื้อนะครับ นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับ